สวัสดีครับมาพบกับช่องท่านยศลำเพลิน Official นะครับผม
ตาแม่ นี่แม่จะให้เว้น
มันนี่ที่พามาเบิ่งน้องชูใจ
ติดอยู่เมื่อวานเนี่ย มันเลยเป็นเยอะๆไป
สมเมื่อกี้ขัดใจแม่มากสุดละแล้วจะพาไปดู น้องชูใจแต่ว่าอย่าเพิ่งถ่ายชูใจนะ เพราะชูใจต้องไป อี พี สอง
อย่าเพิ่งกลับไปเบิ่งในคลิป
ใช่เราต้องไปดูในคลิป ใช้เยล แม่ต้องใช้เยลค่ะสมัยก่อนทุกคนต้องทำต้องใช้เยล
นี่เบาๆไม่พูดกับพี่ปากเขาเนี่ย
แล้วแล้ว อันนี้ อี พี แรกให้ชูใจไง มาแล้ว
ไป
มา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  อ้าว
เขาต้องมี
ฟ้าสุดไหมตีเนี่ย
ต่อไป ต่อไปเขาต้องมีสโลแกนเนาะ
แม่เพิ่นสั่ง
มา
สมมติทำมาทำมาอยู่รวมๆกันนะสิแม่
เออ
สวัสดีพี่น้องพบกับพวกเราชาว
สั่งตัดให้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ใส่
กุ๊กกุ๊กกูยูทูบเบอร์
<laughs> เออได้เนาะทำว่าพร้อมกันนะสิเนาะ
เนาะ
อันนี้คือใหม่หมดทุกอย่างเลย
สวยมาก
เพราะสวย
คือเพิ่น
อ่ะมันเข้าอยู่มันเข้ากับชุด
แม่
ใช่ไหม
เข้า
ชุดนี้น่ะแม่เบียร์ตัดให้ตั้งแต่เข้ามาอยู่วงใหม่ๆแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้ใส่
แต่ว่าบ่ได้ใส่จักเทื่อเลย
เนี่ยเขาบอกว่าที่ใครคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นน้องใส่ชุดใหม่น้องใส่แล้วนะครับวันนี้
แม่พี่น้องสวยแห้ง
ก็หนูบอกอยู่ว่ามีชุดใหม่แต่ว่ามันไม่เข้ากับพี่แบม
มันไม่เข้ากับเพื่อนใช่ไหม
ใช่วันนี้หนูก็เลยขโมยใส่
ก็ยังไม่ได้ใส่ ว่าจะไปหาซื้อได้ไหม หางหมาเงี้ยวๆแม่โนดแล้วก็รวบตึงสูงๆแล้วหางหมาไปเงี้ยวๆแม่ฉันสั่งอยู่แต่มันมามาส่งมาจากจีนมาเนี่ยมันถ่าเป็นเครื่องเดือนพุ่นนะ
อ่า ไปเออไปไปอ่ามาสั่นไปเออว่าจะส่งอยู่ก็จะจะสั่งอยู่
อ่า
เออแบบเอาแบบเป็นหางมาแล้วตัดปลายตรง ตัดปลายตรงเลย
เพิ่นมาให้อันเอียงก่อ ทรมานเกียร์สาวบ่
ทรมานเกษาเมื่อกี้เมื่อกี้ช่องไอ้ลานยุ้มหัวบาเบอร์
บ่แม่นทรมานเกียร์สารเฮ็ดผมพี่น้อง
ยุงหัวคือเพลงยุงหัวกัน
ฮะ
เพลงยุงหัวกัน
ยุ้มหัวต้องห้าปาสเปรย์ให้จะได้ไปลูบหัวตะขวางมานะ มานะ
เอียงก็แม่
เป็นอย่าง อันนี้ก็มาเข้าร้านทรมานเกษาอีกตามเคยเหตุงานเหตุการณ์เด้อ
แม่แม่
เหตุงานเหตุการณ์เด้ออีเบิร์ด
เข้าเป็นการไปหุ่มไพ่กับไปหุ่มมันตั้งแต่หัว
เออ
แม่เขาต้องแบบสวัสดีพี่น้องพบกับพวกเราชาวกุ๊กกุ๊กกูยูทูบเบอร์เด้
เออเป็นทีม
ช่างทำผมชูใจลำเพลิน
เนาะ
Official
<laughs> ฮะเอแล้วก็ได้ไหมบายป้าโอก
โอ้ยเครียด
<laughs> บายป้าโอก
แอบ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเอามาหนีเอามาหนีเอามาหนี
แฟนคลับแน่
เอามาหนีเอามาหนีเด้อนั่น
อาจจะคนเมืองคนหลายนะประกันซีนเท่าดี
นี่นะครับน้องจะเตรียมตัวขึ้น มือนี้นะครับผม
เมื่อกี้เนี่ยคอยโหลดหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มคลิปมานะล่าสุด
ใส่ชุดนี้ครั้งแรก
ขอมาใต้เวทีนี่โหลดอะไรเลย
น้องทำชุดเสร็จตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่สักทีไงไม่มีโอกาสได้ใส่
คะ ชุดใดมาจะโดดเราค่ะแต่ว่าหัวใจได้ใจ เพราะว่าคุยบอกว่า ลองลองมาพูดกับพี่แบมแล้วมันไม่เข้าคอนเซ็ปต์วันนี้หนูก็เลยขอใจเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ว่าอุ้ยชูใจใส่แต่ชุดเดิมเบื่อแล้ว
เออ เออใช่เขาคอมเมนต์
อุ้ยว่าแต่คนเบิงเบื่อเถอะแต่ผู้ใส่หนูกับเบื่อคือกัน
เขาคอมเมนต์มาอยู่ว่าเออว่าน้องใส่ทำไมไม่ไม่ใส่ชุดใหม่
บ่บ่แม่นว่าแต่ผู้เบิงนี่แต่ผู้ใส่กับเบื่อ
สวัสดีค่ะพี่แอนค่ะสวัสดีพี่ก้านะคะสวัสดีครูไก่ค่ะ
อะไรสดพี่น้องสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องฮาร์ดบีทค่ะ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีน้องซอนครับมันอยู่
น้อง
มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆกู
ทีมงานกุ๊กกุ๊กกูยูทูบเบอร์
อะไร
หมู่บ้านนี่ลุ่มหนองมะนาว
นี่เด้มาเลยอีเบิร์ดมาแม่
เมื่อนี่ลุ่มหนอง
มันมาแล้วบ่อีเบิร์ดมาไป
อันนี้ชูใจโดน
อียังกิบตานั่น
สวยนะสวย
ปานมาอยู่
เสื้อเออบอล
เดี๋ยว
ตัวซ้ำผิด
ไม่มาส้มสวนดอกไม้สู่ อีบีบมันเอาเนี่ยยุ่งกัดยุ่งกัดหน้าผากแล้วนะตบแน่
บอกว่าคนที่ตกบ่สูง
แมงเมาแม่
แม่งเมาเตีย
บอกว่าบีดบีดหันมาเบิ่งกับบอกหันมาเชิญมาสร้างมันยังลงมาไหนว่าสร้างมาตกมาไหนแน่กว่า
แม่งเมาก็หัวแล้วเหรอตัวไอ้ตา
ขาดไม่ได้นะคะทรมานเกษากระเฮ็ดผมมือเก่า
บอ เมื่อยี่ฝ่ายโต๊ะบันไดไหมบอกเขาเลยว่าเฮ้ยผีเสื้อที่อยู่หัวมึงเอามาซอยเนี่ยเนาะ
<laughs>
เบิ้ง ผีเสื้อที่อยู่หัวมึงมาได้ซอยอย่างเลย
อันนี้ฝากด้วยนะคะช่อง
แอบถือกล้อง
ช่องอะไรนะน้องโค้กช่างแต่งหน้าน้องชูใจลำเพลิน Official
ด้วยนะคะน้องต้นน้ำมาใหม่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปช่วงน้องออก
เนี่ยพูดแต่งหน้าให้น้องชูใจนะครับผม
เมื่อกี้ก็เดินสวนกันกับน้องต้นน้ำค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่างทำผม
บ้านเกียงเลยเหรอ
มาเบิ่งลูกสาวบอก
มาเก็บรายละเอียดค่ะ
เจ็ดฟุตตอนนี้กำลังรุมน้องชูใจอยู่พี่น้อง
มาเบิ่งลูกสาวบอกบอทำกรงนกให้แล้ว
อันสร้างอัน
ทำกรงนกให้แล้ว
อันนี้คือ
ใส่กรงนกไปเลยชึ่งเลย
ไอเอก
ขอซุ่ม
ขึ้นเวทีแบบชึ่งไปเลย
ขอซุ่มไก่เดี๋ยวมันจะไง
ไอเอก
ฮะ
ไม่สร้างเลย
ว่าคิดว่าบ่เจือเด้อ
ซับจมูกเลย
ว้าย
สวัสดีค่ะ
ซุ่มเก ไปเบิ่งลูกไส้คอยในลูกไส้คอยแต่งตัวไป
ก็ต้อง
แม่
แฮะ
แม่ มาแบบอยู่ไหมไม่ไม่สวัสดีพี่น้อง
อันนั้นไม่เบิร์ดได้แหละไม่เขาเครื่องเราได้นั่น
ไม่จิ๋ว
อย่าเห็นแห้งหลายน้องเจ็บ
ทรมานเกษาบอก
สมซื้อร้านบ่ค่ะ
ทรมานเกษาจ้า
ทรมานอีหลีทรมานอีหลีเบิ่งจาก
อีหลี
ไม่เป็นคอนเซปต์ลานทอดอะไรนะจ๊ะ
ขาแล้ว มันเป็นคอนเซ็ปต์ร้านอยู่แล้ว
สมซื้อร้านอีหลีค่ะ
เดี๋ยวแค่ไล่สดคอยก็ไล่สดคอยคนมันหนีหมดแล้วบ่
อัน คนมองมาทางนอก
นี่ก็ไลฟ์สดอยู่ที่นี่
คนมองมาทาง
แม่คนหนีหมดแล้วบ่นั่นตอนแรกนั่งเบาอยู่ไปไปมาๆหายเบิดแล้ว
ทางนอกแต่ว่า แป๊บนึงด้วยค่ะ
แถลงข่าวบ่นี่
ฮะ
แถลงข่าวบอก
แถลงข่าวอ่ำพี่อ่ำ
เป็นอัน
หนีไปค่ะโอ้ยยังมาหนีสี่รอยอยู่
คนดูเยอะจัง
บอกเขานั่งฟอมาไล่ให้มาน่ะ
เอเอ
เนี่ย เล่นใหญ่ตลอด
หอมเล่นใหญ่จัง
เล่นใหญ่เล่นเกิน
หอมเล่นใหญ่จัง
สเปรย์ด้วยมันน้ำยาหมดปากด้วย
หาดหัวบ่
ยิบผิดบอก
อมพูดบอก
ผมเป่าอะไรกันจ้ะ
สร้างเป่า
น่าจะเป่า
เดี๋ยวกูชอบช็อตนี่มากหนึ่งสองสามถ่ายรูปเลยบ่
ผมข้อ
นี่สุดไหมวันนี้
ชุดใหม่
ใหม่แต่ว่าได้มานานแล้ว
อันนี้มา
เพราะถ้าในโพสต์หอดของคุณว่าบริใจจัก
เป้าอะไรใจเอา
ใส่มาก
นั่นนั่นนั่นผ่าสีน้ำเงิน
คิดเอาโลดสร้างรับงานคักเพราะคักคิดเอาโลด
ได้มานานแล้ว
บอแล้วหวีผมจะของ นั่น
เดี๋ยวดอหม้ออีกเอามาปลูกขาเนี่ยเดี๋ยวนะ
มันเข้าอยู่
มันตัวมันเข้านะ
มันเป็นสี
มันเป็นสีพาสเทลกับสีโทนแม่สีร้อนกับสีเย็น
โทนร้อนกับสีโทนเย็นตัดกัน
ไม่ถ้า
บอถ้าเราดูเฉยๆอะมันจะไม่เข้ากันเลยนะ
อันนี้มันเป็น
ไม่สามารถจะเข้ากันได้เลย
อันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์หกสิบกับสี่สิบสีฟ้าสี่สิบ
ดีที่เขาวางเขาวางผ่าถือที่ใช้สีฟ้าน้อยกว่าสีส้มไฟตัดไทยนี่ ฮะ
เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอลาพี่น้องไว้สนิทสกอน
สวย
เดี๋ยวบรรยากาศส่งต่อพี่น้องไปเบิ่งอยู่ช่อง แม่ฮัสบีช่องพี่ก้าช่องพี่แอนช่องครูไก่ช่องพี่เอฟแล้วก็ช่องพี่เบิร์ดนะครับบรรยากาศ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะมากับสีท้ายรูปให้น้องแหละ
สาวบ้านช่องสาวบ้านของเราลาพี่น้องไว้สนิทสกอนฝากกดไลค์กดแชร์
สาวบ้านนา
เสียงสาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อทาน
อะไรจ้ะคนเป่าอะไร
ที่มาของคำว่าทรมาน
ลองหลุดเป็นก็ติด
เออ
สาวอุดรสาวอุดรตัวน้อง
จากเมืองอีหยังมาจากพูดแบบยัง
โดนทินดอกบัวแดง
เออ ได้ได้ได้
ลานปูสีสุโธ
เอาได้เอาแต่งเองเลยร้องเองแต่งเองนะครับ ขอไม่ต้องขอต้องแบบว่าขอลิขสิทธิ์จากแม่บิวกันนะแม่บิววิจิตรวิจิตรวิจิตรริยาบอกเออ
จิตชริยา
ก่อนล่ำกันสิว่าอย่าง
ช่องก้าอดีตสอนแล้ว
แล้วขอฟังเสียงเนี่ย
แล้วขอฟังเสียงแน่นๆหน่อย โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้สมีเด้อครับ ผมจะถามเบื้องคลิปเต็มตอนขึ้นห้านนะครับผมบ๊ายบายหน่อยเรียกบ๊ายบายหน่อยแล้วสิถ่ายรูปลงให้เบิ่งอยู่